โอมชานติ วันนี้วันที่สามสิบเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ศรัทธาแรกที่ลูกต้องการก็คือพ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความสงบ และมหาสมุทรแห่งความสุขท่านเองผู้ที่กำลังสอนลูกอยู่ ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถให้ความสงบหรือความสุขกับใครๆได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ อะไรคือจุดหมายปลายทางสูงสุดที่สุดทั้งหมด ความพยายามอะไรที่ลูกจะต้องทำขึ้นมาที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น คำตอบขอให้มีการจดจำอย่างเหนียวแน่นในพ่อผู้เดียว ให้สติปัญญาของลูกอย่าได้ถูกดึงไปหาใครอื่นใด นี่คือจุดหมายปลายทางสูงสุด สำหรับสิ่งนี้แล้วลูกจะต้องเพียรพยายามที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณ เมื่อลูกอยู่ในสำนึกดวงญาณ ความคิดที่ชั่วช้าหรือมีกิเลสทั้งหลายจะจบลง แล้วการเร่ร่อนในสติปัญญาของลูกก็จะหยุดลงด้วย สายตาของลูกไม่ควรที่จะถูกดึงไปหาร่างกายใดๆนี่คือจุดหมายปลายทางของลูก สำหรับสิ่งนี้แล้วขอให้ลูกนั้นอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้เปลี่ยนสายตาของลูกอยู่กับความรู้นี้จงอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณแล้วจบสิ้นความคิดที่มีกิเลสทั้งหลายขออย่าได้มีกลิ่นเหม็นของกิเลสใดๆให้สายตาของลูกอย่าได้ไปหาร่างกายใดๆจุดที่สองเมื่อมีศรัทธาอย่างเหนียวแน่นเท่านั้นว่าพ่ออันไม่มีขีดจำกัดเท่านั้นกับที่กำลังสอนลูกอยู่ จะเป็นการจดจำของลูก การจดจำของลูกนั้นก็จะกลับมาหนักแน่น ให้ใส่ใจว่ามายาไม่ได้ทำให้ลูกสั่นคลอนแม้นเพียงน้อยนิด จากศรัทธาของลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้ที่เป็นอิสระจากอุปสรรคผู้ที่สร้างความก้าวหน้าแล้วทำให้คนอื่นๆนั้นสร้างความก้าวหน้าด้วยการทำงานรับใช้ในขณะที่อยู่ในสำนึกของการรับใช้ สำนึกของการรับใช้นั้นนำความสำเร็จมาให้กับลูก ถ้ามีความอวดดีหรือสำนึกของความอวดดีใดๆอยู่ในการทำงานรับใช้ของลูกนั่นก็จะไม่กล่าวว่าเป็นสำนึกของการรับใช้ได้ ถ้ามีความอวดดีใดๆเจือปนอยู่ในงานรับใช้ของลูก ต่อมามันก็ใช้ความพยายามอย่างมากมายและเวลามากมายแล้วลูกก็จะ ไม่พึงพอใจอยู่กับตัวลูกเอง ลูกๆผู้ที่มีสำนึกของการรับใช้สร้างความก้าวหน้าแล้วยังทำให้คนอื่นเคลื่อนไปข้างหน้าด้วย พวกเขานั้นจะมีประสบการณ์กับสภาพที่โบยบินตลอดเวลา ความจริงจังกระตือรือร้นของพวกเขาทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากอุปสรรคแล้วก็ยังให้ประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย คติพจน์ในวันนี้ดวงญาณที่มีความรู้นั้นก็ยังเป็นอิสระจากการถูกปรับและแรงดึงดูด อัจฉะ โอมชานติ